ช่วงนี้เกม Little Nightmare กำลังมาครับ แอดไมล์ก็เลยไปดูสตรีมเมอร์หลากหลายท่านเลย แล้วแอดไมล์ก็เลยเกิดสนใจจักรวาลนี้ขึ้นมาครับ แอดไมล์ก็เลยไปลองหา comic มาอ่านครับ อย่าง Little Nightmare ปี สองพันสิบเจ็ด แอดไมล์ก็อ่านไปจนจบนะ ปรากฏว่าไอ้ comic ตัวเนี้ยมันมีทฤษฎีขัดแย้งกับภายในเกม คนก็เลยไม่ถือว่ามันเป็น canon และไอ้ comic ปี สองพันสิบเจ็ด ตอนแรกอ่ะมีแผนจะออกมา สี่ ตอนด้วยกัน แต่พอกระแสไม่ค่อยดีมันเลยมีแค่ สอง ตอนครับ แอดไมล์ก็เลยไม่หยิบมาเล่า แล้ว comic ต่อมาที่แอดไมล์ไปหาอ่านก็คือ Little Nightmare Descent to Nowhere เนื้อเรื่องอ่ะน่าสนใจครับ ภาพก็สวย แต่มันมีแค่เล่มเดียวอ่ะ แอดไมล์ก็เลยไปแบบ โอ้ยเสียดาย เดี๋ยวพอมันออกหลายเล่ม แอดไมล์จะหยิบมาเล่าให้ฟังนะครับ แอดไมล์ก็เลยไปหาฟังหาอ่านมาต่อ แล้วแอดไมล์ก็เจอที่น่าสนใจครับ มันชื่อว่า The Sound of Nightmare เป็นเทปบันทึกเสียงที่เด็กคนหนึ่งน้องอ่ะชื่อว่านูนครับ เล่าให้หมอออตโต้ฟังเกี่ยวกับความฝัน ที่น้องได้หลุดเข้าไปในมิติแห่ง The Nowhere มิติอันบิดเบี้ยวและน่าสะพรึงกลัว แอดไมล์ต้องบอกก่อนนะครับว่าสิ่งที่คุณจะได้ดูได้ฟังอ่ะมันเป็นนิยายเสียงไม่มีภาพไม่มีวิดีโออะไรทั้งสิ้น แอดไมล์ก็เลยใช้ เอ ไอ ในการ gen ซึ่งมัน gen ยากพอสมควร แต่แอดไมล์ก็ gen ออกมาให้ใกล้เคียงกับเนื้อเรื่องมากที่สุดครับ เพื่อเวลาคนดูคนฟังอ่ะมันจะได้มันมากขึ้น เอาล่ะ ถ้าพร้อมแล้ว เชิญรับชมครับ เอ็น เอฟ Streaming สถานที่แห่งความสุข รวมแอปสตรีมมิ่งชื่อดังครบวงจรความบันเทิงแบบไร้ขีดจำกัด เริ่มต้นเพียง สี่สิบเก้า บาท ประหยัดไปมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ไม่ว่าจะดูหนังฟังเพลงก็ไหลลื่นไม่มีสะดุด สนุกได้ทุกที่ จบครบในที่เดียวครับ ลองเลย เอ็น เอฟ Streaming เรื่องมันเริ่มจากเสียงบันทึกของนักบำบัดที่ชื่อออตโต้ เขากำลังบันทึกผลการศึกษาของผู้ป่วย เป็นเด็กหญิงตัวเล็กๆ ที่ชื่อว่านูน หมอออตโต้บอกว่านูนเป็นผู้ป่วยที่น่าสนใจมากๆครับ เพราะน้องอ่ะสามารถได้กลิ่นในความฝัน เป็นปรากฏการณ์ที่หาได้ยาก ออตโต้เล่าว่าขณะดูแฟ้มของนูนเทียบกับผู้ป่วยรายอื่นๆ อาการของน้องดูไม่ได้ร้ายแรงสักเท่าไหร่ครับ อาจจะเป็นเพียงโรคฝันร้ายเรื้อรังที่เกิดจากบาดแผลทางจิตใจ จากนั้นเสียงเทปก็เปลี่ยนไปเป็นขณะที่ออตโต้กำลังเตรียมสัมภาษณ์น้องนูนโดยตรงครับ โดยเขาตั้งใจจะใช้ครั้งแรกที่พบกันเนี่ยเพื่อสร้างความไว้วางใจให้มากที่สุด เพื่อให้น้องกล้าพูดเปิดใจในสิ่งที่อยู่ข้างใน นูนเข้ามาในห้องบำบัดด้วยสีหน้าดูเศร้า น้องเล่าให้ฟังว่าดอกไม้ที่พ่อกับแม่เคยฝากเอาไว้ ตอนนี้พวกมันตายแล้ว เพราะมีเพี้ยเกาะเต็มไปหมด ออตโต้ก็เลยใช้เวลาค่อยๆชวนน้องคุยครับ เพื่อให้น้องผ่อนคลาย ก่อนจะค่อยๆพาน้องเข้าสู่หัวข้อ ความฝัน ในตอนแรกนูนไม่กล้าเล่าฝันร้ายให้ฟัง แต่พอออตโต้ย้ำว่าที่นี่ปลอดภัย เธอสามารถพูดทุกอย่างได้อย่างอิสระเลยนะ นูนก็เลยเปิดใจครับ แล้วก็บอกว่าเธอมักจะตื่นขึ้นกลางดึก เหงื่อชุ่มตัว หัวใจเต้นแรง ราวกับใจจะขาด ก่อนจะเริ่มเล่าความฝัน นูนน่ะยกน้ำผลไม้ขึ้นดื่ม แล้วสายตาเหลือบไปเห็นภาพที่พร่ามัวบนฝาผนัง ออตโต้ก็อธิบายว่าภาพนั้นน่ะมีภาพซ่อนอยู่ ซึ่งจะมองเห็นได้ก็ต่อเมื่อไม่เพ่งสายตาเท่านั้น เขาเลยแนะนำให้นูนน่ะจ้องที่ภาพนั้นไว้ขณะที่พูด เพราะอาจจะช่วยให้เธอไม่จดจ่อกับความกลัวมากเกินไป จากนั้นนูนก็เริ่มเล่าความฝันร้ายของเธอให้ฟังครับ เธอบอกว่าภาพนั้นมันชัดเจน ราวกับเพิ่งตื่นจากมันเมื่อวาน นูนฝันว่าอยู่ในที่เย็นเฉียบ สีขาว ราวกับทุ่งหิมะ แต่ไม่เหมือนฤดูหนาวที่เธอเคยเจอ เธออยู่ในทางเดินแคบๆ แล้วก็มองผ่านรูกำแพงหิน แล้วก็เห็นว่าที่ด้านนอกนั่นน่ะหิมะกำลังตก แล้วความรู้สึกแปลกประหลาดในใจก็บอกให้เธอลุกขึ้นเดิน แต่เพดานที่เดินมันเตี้ยเกินไป เธอจึงต้องคลานไปข้างหน้าพร้อมกับถือไฟเล็กๆ เพื่อส่องทางไม่ให้ตกไปในหลุม ไม่นานนัก นูนก็ได้ยินเสียงโลหะกระทบกันดังกลุงกิ้งมาจากทางเดินที่ด้านล่าง ความรู้สึกประหลาดในใจบอกนูนว่า เธอกำลังหลงอยู่ในร่างของยักษ์หิน และหนทางเดียวที่จะออกไปได้ก็คือ ต้องคลานต่อไปเท่านั้น สิ่งที่เธอคลานน่ะมันเหมือนกับเส้นเลือดของยักษ์หินนั่นแหละ นูนปีนลงไปตามช่องทางเดินก่อนจะลื่นไถลไปตามพื้นน้ำแข็งที่เปียกลื่น จนเธอกระเด็นออกไปยังพื้นที่ใหม่ แล้วนูนก็หยุดเล่าชั่วคราวครับ นูนถามออตโต้ว่าภาพผ้ามัวบนผนังคือรูปของเสือกับดวงจันทร์สองดวงหรือเปล่าคะ แต่ออตโต้ก็ตอบว่าไม่ใช่ แล้วบอกให้นูนน่ะเล่าต่อ นูนเล่าต่อว่าเธอเห็นแสงสีส้มจากเทียน แต่แสงนั้นน่ะอ่อนเกินไป ไม่สามารถส่องไปถึงมุมห้องหรือสว่างทั้งห้องได้ แล้วเธอก็สังเกตเห็นรูเล็กๆที่ถูกเจาะบนกำแพงหิน และคิดว่าบางทีเธออาจจะเห็นหิมะตกอีกครั้งถ้ามองผ่านเข้าไป ทว่าสิ่งที่เห็นคือห้องหนึ่งที่เต็มไปด้วยขวดแก้ว แล้วก็มีแสงส่องลอดออกมาจากประตูอีกด้านหนึ่ง ทันใดนั้นเธอก็เห็นชายร่างใหญ่คนหนึ่งก้าวเข้ามาในประตู เขาอ่ะสวมเสื้อคลุมยาว ใส่หมวกตกปลา และใบหน้าของเขาดูเหมือนกับว่ากำลังละลาย ในขณะที่สิ่งนั้นกำลังจ้องมองเธออยู่ นูนก็จำไม่ได้ว่าเขาหายไปจากห้องเมื่อไหร่ หรือว่ายังอยู่ตรงนั้นกันแน่ ออตโต้เลยถามว่าชายในฝันคือคนที่เธอรู้จักหรือเปล่า เช่นแบบพ่อของเธอ แต่นูนก็ตอบว่าเขาไม่ใช่คนจากโลกนี้ คำตอบนั้นทำให้ออตโต้นิ่งสนิทไปเลยครับ นูนเล่าต่อว่าเมื่อเธอหันออกจากรูนั้น เธอก็เห็นประตูทางออกอยู่ที่กำแพงอีกด้านหนึ่ง และเสียงโลหะกระทบกันก็ดังขึ้นจากทางนั้น เธอก็เลยเดินเข้าไปดูใกล้ๆครับ และเห็นเงาเด็กคนหนึ่งวิ่งผ่านมุมห้อง เธอเลยตะโกนถามว่าที่นี่คือที่ไหนอ่ะ แต่เด็กคนนั้นก็ไม่ตอบครับ เพียงปีนออกไปทางช่องทางออกเท่านั้น นูนก็เลยรีบตามไปครับ และพบว่าตัวเองอยู่ในห้องที่กว้างมากกว่าเดิม แต่เด็กคนนั้นน่ะได้หายไปแล้ว เธอสังเกตเห็นว่า ผนังและพื้นน่ะเต็มไปด้วยช่องทางที่เต้นเป็นจังหวะเหมือนรังมดที่ยังมีชีวิตรอบตัวของนูนน่ะเต็มไปด้วยสปริงกระป๋องน้ำมันและเครื่องมือหน้าตาประหลาดมากมายครับทันใดนั้นเธอก็ได้ยินเสียงฝีเท้าอ่ะใกล้เข้ามาเสียงนั้นเดินเป็นจังหวะเดียวกับเสียงโลหะที่กระทบกันไม่นานนักก็มองเห็นร่างเงาเล็กๆหลายร่างเดินเข้ามาในห้องพวกมันน่ะเดินผ่านกันอย่างเงียบเชียบไม่พูดกันแม้แต่คำเดียวเมื่อเงาส่วนใหญ่เดินผ่านไปเหลือเพียงสองร่างเล็กๆที่ยังคนค้นหาของอยู่ในกองสปริงนูน่ะจ้องมองไปแล้วก็พบว่าพวกมันไม่ใช่เด็กเพราะแม้ในแสงสลัวสลัวร่างของพวกมันก็ยังเป็นเพียงแค่เงาไม่มีรูปร่างจริงๆครับเธอเดินตามเงาทั้งสองไปจนพบกับแท่นหินขนาดใหญ่ที่มีล้อเฟืองขนาดมหึมาครับเธอไม่รู้ว่ามันคืออะไรจนกระทั่งความรู้สึกประหลาดกลับมาอีกครั้งหนึ่งนูนบอกว่านี่คือเฟืองกลไกของยักษ์หินบนเฟืองนั้นเธอเห็นเงาเด็กเล็กๆนับร้อยนับพันกำลังทำงานอยู่พวกมันทำให้เครื่องจักรยักษ์นี้หมุนต่อไปหากไม่มีพวกมันยักษ์หินคงพังทลายทีละก้อนแล้วเธอก็เผลอทำเสียงดังจนพวกเงาอ่ะหันมามองนูนเลยตกใจรีบหนีไปทางชุดคันโยกแต่กระโปรงของเธอไปเกี่ยวกับฟันเฟืองครับเฟืองนั้นน่ะยกตัวเธอสูงขึ้นก่อนจะเหวี่ยงเธอลงไปบนท่อด้านล่างนูนพยายามเกาะไว้แต่มันก็ลื่นจนตกลงมาอีกชั้นหนึ่งเศษผ้ากระโปรงที่ติดอยู่บนฟันเฟืองช่วยดึงความสนใจของพวกเงาเอาไว้ครับทำให้นูนมีเวลาหนีต่อนูนปีนลงไปตามผนังและได้ยินเสียงร้องเจ็บปวดลอดออกมาจากรอยแยก เธอเลยมองเข้าไปเห็นห้องที่เต็มไปด้วยโซ่ตรวนแล้วก็มีชุดแม่ชีสามชุดแขวนอยู่ข้างเตียงชายร่างผอมบางคนนึงอ่ะถูกล่ามเอาไว้กลิ่นร่างกายของเขาเหมือนกับไส้กรอกเน่าจนนูนอ่ะพูดขึ้นมาออตโต้ถึงกับหยุดและถามว่าเธอได้กลิ่นจริงๆเหรอนูนก็ตอบว่าก็คุณหมอบอกให้พูดตามความจริงฉันก็พูดจริงแล้วนะนูนบอกว่านูนได้กลิ่นร่างนั้นจริงๆครับแต่ไม่ใช่กลิ่นลมหายใจของเขานูนกำลังคิดว่าตัวเองกำลังอยู่ภายในกำแพงอีกด้านหนึ่งของโลกอีกใบครับแล้วเธอก็ได้ยินเสียงติ๊กของนาฬิกาดังขึ้นเรื่อยๆนูนน่ะรู้สึกเหนื่อยและเกือบจะหลับไปแต่เมื่อมองลงไปก็เห็นเด็กอีกคนนึงที่เต็มไปด้วยของเหลวสีดำนูนน่ะกำลังจะเอ่ยปากถามเด็กคนนั้นเด็กคนนั้นกลับรีบเอามือมาปิดปากนูนครับแล้วก็ชี้ไปทางรอยแตกอีกแห่งหนึ่งแล้วพอเธอมองลอดเข้าไปเธอก็เห็นห้องทำงานที่น่าขนลุกเต็มไปด้วยสิ่งของที่ยังสร้างไม่เสร็จมีเครื่องมือแปลกประหลาดและชิ้นส่วนไม้กับโลหะมากมายในห้องนั้นมีหญิงร่างสูงคนหนึ่งใส่ชุดกระโปรงที่เธอน่าจะจำได้ใบหน้าของเธอมันดูทั้งหนุ่มและแก่ในเวลาเดียวกันผิวหนังถูกดึงจนตึงจนเหลือเพียงดวงตาที่ดูเป็นมนุษย์หญิงคนนั้นกำลังสร้างสิ่งของด้วยความหลงไหล นูนจึงเข้าใจว่าเธอคือผู้ดูแลยักษ์หิน และทำให้ยักษ์หินยังมีชีวิตอยู่ เด็กที่มีของเหนียวบนหัวดึงแขนของนูนและชี้ขึ้นไปข้างบน มีเงาหนึ่งกำลังจ้องมองมาทางพวกเธอครับ มันยื่นประแจออกมาหมายจะทิ่มไปที่นูนครับ แต่เด็กคนนั้นน่ะรีบผลักนูนออก แสงจากรอยแตกส่องเข้ามาแตะตัวที่เงา แล้วมันก็หายวับเข้าไปในทันทีครับ จากนั้นความฝันก็เปลี่ยนฉาก นูนและเด็กคนนั้นเนี่ยอยู่ใต้ฐานของยักษ์หิน มีควันหนาทึบ และลูกตุ้มเหล็กขนาดใหญ่แกว่งไปมาเหมือนกับนาฬิกาครับ พวกเขาอ่ะปีนขึ้นไปจนถึงยอด เห็นหน้าปัดนาฬิกาสีขาว แต่ตัวเลขทั้งหมดอยู่ผิดที่ผิดทาง และพอเดินต่อไป พวกเขาก็พบกับลานกว้างที่ล้อมรอบไปด้วยกำแพงหนา ที่กำแพงนั้นเต็มไปด้วยเสียงกรีดร้องทรมานดังออกมาจากข้างใน และพอมองเข้าไปด้านในเห็นร่างคนนับล้านติดอยู่ในกรง เหมือนกับว่าพยายามดิ้นหนี ก่อนที่นูนจะได้ทำอะไรต่อเด็กอีกคนก็วิ่งหนีไปครับ และในวินาทีนั้น หญิงร่างสูงใหญ่ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งหนึ่ง เธอเหวี่ยงโซ่ออกมาจากใต้กระโปรง พันตัวเด็กคนนั้นเอาไว้ แล้วก็หันมามองที่นูนครับ นูนน่ะยืนนิ่งราวกับถูกตรึง เธอกลัวจนทำอะไรไม่ถูก หญิงคนนั้นเดินเข้ามาใกล้ ใบหน้าแน่นตึงและฟันดำเหมือนกับเถ้าถ่าน นูนรู้สึกว่าหญิงคนนั้นหิวบางสิ่งในตัวเธอ แต่ก่อนที่หญิงคนนั้นจะได้ทำอะไรต่อ นูนก็ตื่นขึ้นมาในทันทีครับ ออตโต้นั่งนิ่งเลยกับสิ่งที่นูนเพิ่งเล่าให้ฟัง เขาแทบไม่เชื่อในความสยองที่เธออธิบาย โดยเฉพาะหญิงร่างสูง นูนบอกว่าคนที่เธอกลัวที่สุดไม่ใช่หญิงคนนั้นครับ แต่คือคนงานเงา พวกมันน่ะเหมือนกับตัวแทนของโรคที่อยู่ในตัวเธอ โรคที่ค่อยๆกัดกินและทำลายนูนจากภายใน เหมือนเพลี้ยที่กัดกินดอกไม้ของพ่อแม่เธอ ออโต้พยายามปลอบนูนครับ ไม่มีสิ่งชั่วร้ายอะไรในตัวเธอนะ แล้วก็ถามว่าเธอได้ยินคำว่า mutual dreaming ไหม การที่คนสองคนน่ะฝันเรื่องเดียวกันในเวลาเดียวกัน นูนฟังแล้วก็สับสนครับ เป็นไปได้ยังไงอ่ะ ใครอีกคนจะฝันเดียวกับเราได้เหรอ ออโต้ก็อธิบายว่าความสามารถของนูนในการได้กลิ่น และรู้สึกถึงอุณหภูมิในความฝันน่ะอาจจะเป็นสัญญาณของการฝันร่วมกัน เขาอยากศึกษากรณีของนูนน่ะมานานแล้ว แต่ที่ผ่านมาเคยพบเพียงคนเดียวที่มีลักษณะเช่นนี้ ก็คือผู้หญิงที่เขารักมากที่สุด ชื่อซีซี่ ก่อนที่จะจบการบำบัดทั้งคู่พูดถึงภาพวาดพร่ามัวอีกครั้งหนึ่ง นูนบอกว่าตอนนี้เธอรู้แล้วว่ามันคืออะไร มันคือแผนที่ดวงดาวที่มีวงกลมสองวงล้อมรอบ ออโต้ก็อธิบายว่านั่นมันคือ Astrolabe เครื่องมือโบราณที่ใช้บอกตำแหน่งของดวงดาวและก็เวลา ก่อนจะจากกัน ออโต้ก็ยื่นขนมให้กับนูน และพูดประโยคสุดท้ายอย่างอ่อนโยนว่า Sweets for my sweet ของหวานสำหรับคนหวานอย่างเธอ แล้วก็พาน้องกลับไปที่ห้องพักครับ ถ้าชอบคลิป Little Nightmare ช่วยกด sub แล้วก็ทิ้งคอมเมนต์ด้วยนะครับ เพราะว่ามีตั้ง หก ตอน อันนี้แอดไมล์หยิบมาเล่าแค่ หนึ่ง ตอน หรือถ้าใครอยากสนับสนุนมากกว่านั้น สามารถกด Thanks กดสมาชิกกันได้ เอาล่ะ แล้วเจอกันใหม่ทุกคน สวัสดีครับ นึกถึงแอปสตรีมมิ่งนึกถึงเรา เอ็น เอฟ Streaming